สวัสดีทุกท่านที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งรุ่งโรจน์หรือว่าเด๊นท์บางเสาธงสมุทรปราการนะจ๊ะหรือเด๊นท์บางบ่อก็ได้ <laughs> มีหลากหลายชื่อแล้วแต่ท่านจะเรียกเลยนะครับ จัดร้านใหม่ก็สวยงามเลยนะครับดูกว้างใหญ่โตมโหฬารมาก สินค้าเรามีเกือบครบนะครับใช้คำว่าเกือบครบทุกอย่าง นะครับที่เป็นระบบแสงสีเสียงเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องดนตรีเราก็ยังมีอยู่นะครับ ก็จัดร้านใหม่แล้วก็ดูสวยนะครับกล้องแรกลำโพงฮอนตู้ลำโพง18นิ้วหรือตู้ฟังในบ้านนะครับตู้รวม นะจ๊ะ12นิ้ว15นิ้วเราก็มีหลากหลายรุ่นนะครับอันนี้เป็นแค่ ตัวโชว์เฉยๆนะครับเราก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ18นิ้วเทอร์โบ BV นะครับ21นิ้วเราก็มีให้ท่านเลือกเสียงกลางแขวนนะครับตู้ลำโพงหัวจรวด ลำโพงฟังในบ้านเราก็มีหลากหลายเดี๋ยวเราจะยกออกมาอีก นะครับ อันนี้แค่ ถ่ายรูปมาให้ดู ขาไม้ นะครับตู้ลำโพงมอนิเตอร์ แบบนอนนะครับยังอยู่ข้างในอีกนะฮะคนรอพร้อมเสิร์ฟอันนี้ยังเช้าอยู่นะครับอันนี้ประมาณ 6:30 นนะครับ6 โมงเช้านะครับ stand โน้ตขาไม้นะครับขาสูงขาเตี้ยขาตั้งตู้ลำโพงตะแกรงหน้าตู้ลำโพงสีระเบิดนะครับสายลำโพงสายสัญญาณหลากหลายยี่ห้อนะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้มีแค่นี้นะคอดิจิตอลนะครับ mix อนาล็อก เดี๋ยวเรา เอาของออกจากร้านก่อนไปตั้งหน้าร้านก่อนนะครับอันนี้ยังเช้าอยู่ก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆคร่าวๆนะจ๊ะนะฮะพี่วงคนสวยนี่เตรียมตัวยกแล้วนะฮะตัวเล็กแค่นี้เองนะแต่ยกไหว นะครับ ไฟประดับงานวัดนะครับพานพุ่มอะไรประมาณนี้อุปกรณ์ปลั๊กแจ็คนะครับเรายังมีอีกหลากหลายนะครับยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับไม้ลอยไม้สายดอกลำโพงมีเกือบ500กว่าดอกนะครับ รวมทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยเป็น10ล้านเป็น100ล้านนะครับขออวยพรให้ท่านนะครับ โชคดีมีชัยวันนี้วันที่30ใช่ไหมพี่บง พรุ่งนี้31นะครับอีกแค่2วันเดี๋ยวหวยออกแล้วนะครับอวยพรล่วงหน้านะครับถ้าถูกหวยแล้วยังไงอย่าลืมเครื่องเสียงกลางแจ้งเด๊นท์บางเสาธงสมุทรปราการนะครับหรือว่าร้านขายเครื่องเสียงแจ้งรุ่งโรจน์ก็ได้089 456 3804นะครับร้านเรารับบัตรเครดิตทุกธนาคารด้วยนะครับ ยังไงมาชมสินค้าที่หน้าร้านได้นะครับ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ไปกลับรถจากหน้าบางบ่อ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ